ข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวเราต้องรู้นะครับกลายเป็นเรื่องครับเพราะว่าสื่อมาเลเซียเนี่ยนะฮะมีการเสนอข่าวอ้างข้อมูลรายงานจากชุด AOT ของทั้งไทยและกัมพูชาบอกว่าคณะสังเกตการอาเซียนเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปต่างฝ่ายต่างคณะก็ลงไปดูที่กัมพูชาลงไปดูในฝั่งไทยแล้วเอาข้อมูลมารายงานและสรุปว่าทุ่นระเบิดที่ล่าสุดเกิดเหตุทหารไปเหยียบกับระเบิดและบาดเจ็บ4นาย1ใน4ข้อเท้าขวาขาดเนี่ยเป็นทุ่นเก่าไม่ใช่ทุ่นระเบิดวางใหม่แบบที่ไทยได้มีการเสนอรายงานไปก่อนหน้านี้เอาละสิจะกลายเป็นเรื่องไหมเนี่ยเหมือนเป็นการฉีกหน้าฝั่งไทยหรือเปล่าแต่ว่าใจเย็นๆครับจากกรณีที่สำนักข่าวของมาเลเซียมีการรายงานเมื่อวานนี้นะฮะบอกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียดาโตเสรีโมฮัมหมัดฮาซันครับ เขามีการเปิดเผยว่ามาเลพร้อมจัดเจรจาพูดคุยให้กับไทยและกัมพูชาเพื่อสันติภาพและให้ยึดข้อตกลงหยุดยิงที่เคยลงนามเอาไว้ปฏิญญาสันติภาพที่กัวลาลัมเปอร์ครับหลังจากที่ความขัดแย้งปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งบริเวณชายแดนรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียบอกว่าประเทศไทยระงับข้อตกลงหยุดยิงหลังจากทหารหลายนายลาดตระเวนชายแดนและบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดซึ่งไทยอ้างว่ากัมพูชามาวางไว้แต่ทีมสังเกตการอาเซียนหรือว่า AOT ทั้งไทยและกัมพูชาที่เขาไปลงพื้นที่ไปสำรวจเนี่ยสรุปผลรายงานมาว่าทุ่นระเบิดเหล่านั้นไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่วางใหม่ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับที่มันย้อนแย้งกับที่ทางฝั่งไทยย้ำและยืนยันด้วยพยานหลักฐานว่าเราครอบครองพื้นที่ตรงห้วยตามาเรียตั้งแต่17 ตุลา9 พฤศจิกามีคนไปรื้อลวดหนามเราไประงับยับยั้งพอวันที่10เราไปลาดตระเวนแล้วทหาร4นายเราไปเหยียบทุ่นระเบิดแล้วตุ้มขึ้นมา1ใน4คือจ่าเทิดข้อเท้าขวาขาด มันเป็นการลอบวางใหม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราลาดตระเวนประจำทุกคนทุกนายปลอดภัย ทำไมสื่อถึงออกมารายงานแบบนี้อ้างว่า AOT สรุปว่าเป็นทุ่นระเบิด ของเก่าไม่ใช่ของใหม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีคำถามมากมายครับรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลบอกว่าทีมผู้สังเกตอาเซียนนั้นไม่ได้ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนเขากำลังเร่งสังเกตการณ์และก็รายงานเรื่องราวไปยังพื้นที่ที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่องกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับฝั่งไทยตอบโต้กลับทันทีฮะเพราะว่าพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกชี้แจงเลยบอกว่าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดของสำนักข่าวมาเลเซียสำนักนั้น จนทำให้สื่อไทยสื่อกัมพูชาเนี่ยก็เอาข่าวมาแปลแล้วก็เสนอข่าวต่อกลายเป็นความเข้าใจผิดเกิดความผิดพลาดขึ้นและปัจจุบันได้แก้ไขให้ถูกต้องแล้วตรวจสอบเอกสารรายงาน AOT พบว่าเขาระบุยืนยันครับทุ่นระเบิดที่พบเป็นทุ่นที่วางใหม่นี่เป็นหลักฐานย้ำชัดและเหตุการณ์นี้ปิดท้ายว่าเป็นการเสนอข่าวที่ผิดพลาดจากสื่อของทางมาเลเซียสำนักดังกล่าวต่อมาไม่นานสำนักข่าวของมาเลเซียสำนักนั้นได้ปรับแก้ข่าวใหม่ครับบอกว่าเป็นทุ่นระเบิดใหม่มีการแก้ข่าวเสนอใหม่แล้วนะครับแล้วก็บอกด้วยบอกว่าโปรดรับทราบการแก้ไขข้อความที่ด่วนและจำเป็นเนื้อหาข่าวภาษาอังกฤษที่เผยแพร่ไปก่อนหน้านี้มีคำพูดรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียเนื้อหาต้นฉบับมีข้อผิดพลาดในการแปลคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียทำให้ความหมายนั้นผิดเพี้ยนไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เขาก็เลยมีการแก้ไขคำใหม่นะครับยืนยันว่าข้อมูลเดิมนั้นมีการผิดพลาดแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นและสำนักข่าวนั้นได้มีการลงเนื้อหาข่าวที่แก้ไขข้อมูลใหม่อย่างถูกต้องแล้วเรียบร้อยโดยสรุปก็คือ ตรงกันกับที่ฝั่งไทยยืนยันไปนั่นแหละครับว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นทุ่นที่ลอบวางใหม่ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าตามที่ผู้นำของกัมพูชาเคยกล่าวอ้างครับ
ย้ำกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่อันนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะอันนี้มันเป็นเหตุการณ์เป็นคำสั่งที่ย้อนไปช่วงกรกฎาคมค่ะเพราะอะไรคลิปนี้ที่จะให้คุณผู้ชมฟังและอ่านคำแปลเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นคลิปที่ทางผู้นำผู้บังคับกองพันระดับสูงของฝั่งกัมพูชาน่ะสั่งให้มาลอบวางระเบิด PMN 2 ที่ฝั่งไทยลองอ่านคำแปลฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
និងលោកមេបញ្ជាការកងវិស្វកម្មកងពលធំទី3ដឹកនាំកម្លាំងចំនួន20នាក់ដាក់មីនប្រភេទ 12 MN លេខ2 AMN2 ចំនួន27មីនលោក VA 19839។
เนี่ยคุณผู้ชมบอกเป็นพิกัดมาแล้วก็ให้ฝ่ายไหนไปทำหน้าที่ก็คือไปวาง PMN 2 คุณผู้ชมคะคลิปเสียงนี้เขาอ้างว่าเป็นคำสั่งจากพันตรีสุนโสพรผู้บังคับกองพันสนับสนุนที่392กองบัญชาการกองพลที่3ของกัมพูชานี่ถือว่าเป็นลูกน้องคนสนิทของพลเอกสไลดึกนะคะเนื้อหาอ่านทันกันหรือเปล่าคะที่บอกว่าให้มีการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN 2 ตรงช่องบกที่อุบลนะคะคำสั่งนี้เนี่ยบอกให้ทางผู้บัญชาการทหารช่างกองพลสนับสนุนที่3จัดกำลังพล20นายแล้วก็ให้เอา PMN 2 มา7ลูกมาวางที่ตรงช่องบก ซึ่งอันนี้มันเป็นคำสั่งตั้งแต่3กรกฎาคมมันสำคัญตรงไหนเพราะอะไรรู้ไหมหลังจากนั้น13วันก็คือ16กรกฎาคมค่ะทางทหารไทยของเราก็ไปเหยียบกับระเบิดพลทหารธนพัฒน์หุยวันได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดเหยียบ PMN 2 ตอนที่ลาดตระเวนตรงช่องบกไปยังเนิน481อะค่ะทำให้พลทหารธนพัฒน์เนี่ยต้องเสียขาข้างซ้ายแล้วไอ้ชนิดระเบิดเนี่ยมันก็ตรงกันเลยกับชนิดระเบิดที่โดนสั่งวางในคลิปเสียงอะค่ะมันเป็น PMN 2 เหมือนกันคลิปนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมทำไมถึงมาเพิ่งเป็นข่าวเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการอัปโหลดคลิปนี้ในกลุ่ม Telegram ของทหารกัมพูชามันเหมือนกับเป็นกลุ่มที่ต้องสั่งการถ้าบ้านเราอะคุยกันผ่านทางไลน์ของเขาก็ Telegram อะค่ะทีเนี้ยโพสต์ไปแป๊บเดียว3นาทีก็โดนลบทิ้งค่ะแต่นี่ไงเราก็ไวนะเราก็ได้คลิปเสียงนี้มาค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเนี่ย
ถึงบอกไงครับว่าพยานหลักฐานอ่ะมันมีชัดเจนและจะบอกว่าฝั่งไทยกล่าวอ้างแบบลอยๆก็คงจะเป็นข้อกล่าวหาที่ฟังไม่ขึ้นนะฮะคลิปเสียงก็มีคลิปภาพก็มีหลักฐานก็มีพยานบุคคลก็มียังไม่หมดครับดูกันต่อทหารกัมพูชาน่าจะเป็นล็อตใหม่แล้วนะเขาไปรวมตัวกันทำพิธีแบบนี้ครับ
ใช่ ค่ะ
รวมพลการจุดธูปขอพรครับเตรียมเดินทางไปหน้าแนวทหารกัมพูชารวมตัวกันขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขณะเดียวกันก็มีคลิปที่โพสต์เอาไว้เมื่อ 12 พฤศจิกาครับคนกัมพูชานั่นแหละครับที่เขาถ่ายคลิปพวกทหารกัมพูชา ถ่ายรอบนี้ไม่ใช่เดินทางถอนกำลังนะกำลังพากันไปเติมกำลังที่หน้าแนวชายแดนครับรถถังรถทหารรวมไปถึงกำลังพลครับเคลื่อนย้ายกันไปเป็นทิวแถวแบบนี้พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ที่คลุมเอาไว้ด้วยผ้าใบไปเติมหน้าแนวชายแดนอีกครั้งแล้วครับ